เอาล่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาถ่ายรูปที่ถนนยูคาที่มอเกษตรกำแพงแสน พอมาถึงเราก็เดินไปสำรวจเลยว่า เอ้ย มุมไหนดีบ้างนะที่ต้องถ่ายรูป ทุกคนก็เลยตัดสินใจว่า อุ๊ย แต่ละระหว่างสำรวจอยู่นี่เราก็ได้เจอนี่ ต้นยูคาแต่ละต้นนี่คือมีความ unique มาก ดูสิ ทุกคนที่ไปถ่ายรูปคงสร้าง unique ให้กับต้นยูคาแต่ละต้น อ่ะ เรามาหาดูมุมกันก่อนดีกว่าว่า อุ๊ย มุมไหนจะดีบ้างนะ อ่ะ สุดท้ายทุกคนก็ตัดสินใจว่า อ่ะ ให้ฉันเนี่ยลองไปวิ่งดูนะ นี่ฉันก็วิ่ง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 แล้วนี่จ้ะคือรูปที่ได้จากการวิ่ง ปริ้ง เป็นไงล่ะ อ่ะ ส่วนนี้นะจ๊ะ พี่อ้อยเขาบอกว่า ฉันแก่แล้ววิ่งไม่ไหวขอยืนเฉยๆก็พอ นี่จ้าสาวเสื้อแดงกับรถคู่ใจของเขาเป็นยังไงล่ะ โอ้ my god นึกว่าโอป้ามาเองนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ อ่ะ สาวเสื้อแดงก็อยากเดินลองเดินถ่ายรูปดูบ้างอ่ะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ ด้านหลังก็สวยกว่าด้านหน้านะ <laughs> หยอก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 อ่ะ ด้านหน้านี้จ้า อ่ะ ทุกคนอย่าลืมมากันนะที่นี่ถ้าอยากได้รูปสวยๆ